ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย
นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากอะไรได้บุญได้กุศลอะไรมั้ง กิน เดินไปว่าเจี๊ยบเลยพี่น้องบอกเฮ้ยคนนี้ ได้บุญมันรู้สึกสุขใจกับทุกคนพวกเลยไปล่านะครับสวยที่สุดคน หน้าแดงกับมันเหมือนนะเขาเรียกว่าคนหน้าแดงที่ชมพูเขาเรียกว่าอิ่มบุญ ใช่ไหม เรียบร้อยยังพี่ติ๊กเรียบร้อยนะ จุดเทียนแล้วก็จุดพระนะครับ นายกสำหรับตีกองนะครับจุดเทียนธรรมะนะครับผู้ใหญ่ประโมท เทียนที่นะครับจุดเทียนข้าวรับเจ้าเมืองผู้ใหญ่ในท่านประกา จุดเทียนที่ผู้ใหญ่ข้างกา นี่เป็นเรื่อง เป็นกอง เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปนั้น เป็นการแสดงออกซึ่งคุณธรรมคือเตือนจิตให้บูชาท่านผู้มีพระคุณ และเป็นการทำบุญเก็บไว้ เป็นเสบียงหล่อเลี้ยงชีวิต อันเป็นกิจที่ควรแก่การยกย่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตกตัญญูทุกท่าน ได้มาพร้อมใจกันอยู่ณธรรมสถานที่นี้ การบำเพ็ญกุศลแล้ว ขอจงได้รับทราบและอนุโมทนา ให้สำเร็จเป็นปัตตานุโมทนามัย พร้อมทั้งเสวยทิพยสุขในสุคติโลกสวรรค์นั้นๆหากดวงวิญญาณของท่านยังมิได้สังวิสัชนาพระธรรมเทศนา ตามการนิยมสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
เนี่ยแต่แต่แต่ อ๋อเอาเอานี่แม่มาจุดไอ้นี่อยู่ อย่าดู
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเร ทปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกามปัจจโย กปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโย ปโยตปัจจ อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข ทิโยวิวาจันตุสาภโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะโนจตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ไม่ต้องเอาออกก็ได้พาไปทัดโอ้โหไม่รู้เรื่องนี่เออเอาไปค่ะ เอาข้อปนั้นแล้วพาไปเจ็บตาโคหัวดอกไม้โต๊ะเทียนเอาไปค่ะ
มีมีมีถ้าที่อยู่เรามาจากนู่นเลยนะครับ